ไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีนะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจราชการที่ศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์จังหวัดสระบุรีค่ะ ได้ติดตามความคืบหน้าตามนโยบายของรัฐบาล โดยไม่มีกลุ่มสนับสนุนหรือต่อต้านในพื้นที่ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายเสริมศักดิ์พวงพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เดินทางมาตรวจราชการและติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาลที่ศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์พุแคจังหวัดสระบุรี หลังจากเก็บตัวเงียบเป็นเวลา 5 วัน โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีสระบุรีรอต้อนรับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาอาชีพสมุนไพรใกล้ตัวเพื่อสุขภาพอำเภอหนองแคของกลุ่มสตรีที่เคยมอบนโยบายระหว่างลงพื้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา พร้อมกับเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปของสระบุรีที่นำมาจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไป นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการมีศูนย์โอท็อปหรือตลาดกลางจัดจำหน่ายสินค้าก็จะทำให้สามารถกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญคนในพื้นที่สามารถนำกองทุนของรัฐบาลมาต่อยอดสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างมูลค่าและรายได้ให้กับคนในชุมชน ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นสักขีพยานในพิธีมอบโฉนดที่ดินก่อสร้าง ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาโอท็อปและกิจกรรมต่อยอดโอท็อปจำนวน 2 งาน 12 ตารางวา ให้กับศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์พุแคจังหวัดสระบุรี ส่วนการรักษาความปลอดภัยยังคงเป็นไปตามปกติ และไม่พบกลุ่มต่อต้านหรือกลุ่มสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่